สวัสดีตอนบ่ายนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล ไปทางบ้านพี่เอกนะซื้อน้ำแข็ง ก็รอบบ่ายนี้นะเดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อนะคะ
โอ้ก็เพื่อนหลับไปนะครับพี่น้อง
เจ้าก็หลับบ่
โอ้หลับเลยอ่ะปวดคอผมละ
เมื่อคืนมันเมื่อยมัน
มันไม่ได้นอน
ไม่เหมือนมันไม่สบายนะแม่พ่อ ดีนะเมื่อเช้าลุกได้
เพราะมันเสียงหมา
มาเห่าเนาะ
มันไม่หลับไม่ได้นอนเลย
อากาศก็ร้อนด้วย
มันเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยกับอากาศนะครับพี่น้อง
อากาศนะมันร้อนนะมันเหนื่อยมันทำให้เราเหนื่อยเห็นไหมอากาศหนาวนะมันสบาย
ใช่ ทำงานไม่เหนื่อยเนาะ โอ้ร้อนมากนะครับพี่น้อง ยิ่งเอ่อ เชื่อมเหล็กด้วยเนาะ
อืม
โอ้ความร้อนนี่สุดยอดเลย
ยิ่งทำงานแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช่
เพราะเราก็ล้าได้เราทำงานนะมันเหนื่อยแล้ว ค่ำมาแทบไม่อยากกินข้าวเนาะเขาทำอะไรกลางถนนนะพ่อ
เออ
พ่อเขาทำอะไรกลางถนน เขาห้ามผ่านหรือเปล่า เขาไม่ให้เขาไม่ให้ไป ไปลบบ่เนี่ย
ได้อยู่
<laughs> มันใส่ท่อเด้
ใส่ท่อ้
โอ ดีแท้ ทำไมไม่เอาเครื่องขุดมาให้เขายืมบ้าง
อืมเนาะ
อืม สงสารเขาไหม
เนาะ ไม่ใช่ว่าขูดเสร็จแล้วมั้ง อ๋อเสียดายเนาะ
อืม
เอาเครื่องขุดเจาะมาได้บุญด้วยนะ
อืมพี่เอกก็เที่ยวได้ทางนี้เนาะก็น่าจะพูดเนาะ เออเครื่องจุดขุดเดี๋ยวขอไป กลับบ้านก่อนครั้งนี้เนาะเราไปขุดทำอะไรดี
เอาไปอะไร
เราลงไปซื้อ
น้ำแข็ง
น้ำ
จะบาท
ซื้อแล้วพอมาต่อยลงไปซื้อน้ำแข็งนะคะอากาศร้อน ไม่กินน้ำเย็นไม่ได้นะคะต้องกินน้ำเย็นนะ เนี่ยร้านพี่เอกนะคะ สวัสดีจ้าแม่ ไปใส่ รอน้ำแข็ง เราก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่ต้องล็อกรถด้วยพอ โอ้ มาตอนบ่ายนี่ร่มเลยนะพี่น้องนะ อีแม่เพื่อนก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เพื่อนก็เฝ้าเครื่องของเรานะ เมื่อคืนนอนไม่หลับหมาเห่าทั้งคืน
มานี่ก็
เห่าอีกคือเก่า
นอนไม่หลับอีก
ไปไปดูว่ามันแข็งหรือยัง
หืม ดูอะไร
ดูปูน
เออพูดไม่จบเนาะ
ไปดูในห้องน้ำที่มันแข็งหรือยัง
เออดูรู้มันแข็งหรือยังมันนี่แม่ ว่า
ดูเมนแนวเลยเนาะ
ไป
เออ
เบิ่งน้ำขึ้นน้ำเว้นนี่เนาะ
ไปดูไปดู
แข็งแล้วสิ
มันแข็งหรือยัง
ไม่หมาเหรอ
มาหน่อยค่ะวะ มาหน่อยฝากไว้ ฝากรอยเท้าเอาไว้
โอ้แข็งเลยเนาะ
แข็งบอกเอาจัดการตัวแข็งก็ได้
รอบนี้เรามาไม่ครบทีมนะ เอฟซี
นี่ต้องปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปปั่น
อีกสองคนนะต้อง
อืมมันแข็งแล้วเนาะ
มีภารกิจด่วน
มันแข็งแล้ว จัดการเลย
โอ้แข็งเร็วเถอะวะ
สรุปนะช่างพงเป็นไงเช็คของ
มันแข็ง
ไม่แข็งแล้ว
ฮะแข็งแล้วเหรอ
แข็งแล้ว
เฮ้ย แข็งเลย
แข็งไหมของเจ้า
อืม
แข็งมาก อันนี้อ้าว
ฝากรอยเท้า
โดนแล้วเหรอ
เอาออก
ฝากรอยเท้าเอาไว้
เดี๋ยวเข้าไปขัดขัดหน้าปูน ขัดขัดหน้าก่อน
อืม
อืม
ไม่ขัดไม่ได้ดิ
เฮ้ยเหมือนมีรอยกบเขียดด้วยนะนี่
ว่าไปทั่วทีบไรกบเขียนว่าจะใส่เดียวนี่
น่ะ นั่นเดี๋ยว
ต้องเอาออก
ข้างโคกแท้
ต้องเอาออกแล้วนี่ ไม้นี่
เอาออกวะไม่เอาออกก็ได้
เดี๋ยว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 อันขึงขึงตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตีออก
อืม
ขัดตัวนี้ไว้อยู่
ควรจะทำวงกบยังไง
อ่ะ
ฮะ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
เอาเอาเพียงไหน
ทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่
เอาอย่าง
อ่าประตูน่ะ
ะ
ประตู
เออ เราสูงสูงเท่าไหร่
เออเท่านั้นแหละ